โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว GTR R สามสิบห้า นะครับผมคันนี้นะครับก็แต่งเต็มเกาะห้านะครับแล้วก็จูนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ผมลง อาร์ สามสิบห้า ก่อน อาร์ สามสิบสอง นะครับ <laughs> พอดีว่าผมยังหารถไม่ได้นะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมาลองความเร็วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคมาลองเสียงกันก่อนนะครับทุกคนอ่า
Nice.
เสียงก็โคตรลั่นนะครับทุกคนโอ้โหโอ้โหดูทุกคนดูดิทุกคนดูไฟท่อครับผมโอ้โหโคตรแรงอะบอกเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองความเร็วกันเลยนะครับผมนะโอเคครับผม
ครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ด้วยครับไม่เป็นไรครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ เสียงแล้วก็ความแรงนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรพุ่งครับคันนี้ <laughs> เบรกแทบไม่อยู่ครับทุกคนโอ้โหแรงจริงอันเนี้ยเป็นไงครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมว่า แรงแล้วก็สวยนะครับสีก็โอเคนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นประเทศนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม